ทนายเดชา กิติวิทยานันท์เผยว่าพยานหลักฐานที่มีตรงกับที่พนักงานสอบสวนมี จึงนำไปสู่การจับกุม เนื่องจากคดีนี้ทำเป็นขบวนการ เริ่มจากภรรยาคือพบเส้นทางการเงิน มีการโอนไปยังผู้ต้องหาทั้ง3และการสักทอดไปยังภรรยา ซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญ รวมไปถึงภาพกล้องวงจรปิด การชี้เป้าและข้อมูลการใช้โทรศัพท์ที่มันสอดคล้องกับพยาน ก่อนจะไปสู่การออกหมายจับในคดีจ้างวานฆ่า และพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ส่วนสาเหตุคิดว่าเป็นเรื่องชู้สาวและเจ็บช้ำน้ำใจจากคำพูดของเสี่ยต้น และปากเสียงกันภายในครอบครัว อย่างไรก็ตามเรื่องเงินประกันหากตอนแรกยังไม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ เงินประกันผู้ได้รับผลประโยชน์จะต้องเป็นลูก โดยมีภรรยาเป็นผู้จัดการมรดกด้านหมวย เพื่อนสนิทของมดและเสี่ยต้นกล่าวว่าเรื่องการวางแผนเพื่อประสงค์ในเรื่องใดนั้น เสี่ยต้นเคยบอกว่าถ้าตายไม่ห่วงแล้ว เพราะทำประกันไว้วงเงิน 16 ล้านบาท จากนั้นตนได้โทรหามดเพื่อสอบถามเรื่องเงินประกันกลับบอกว่าไม่มีหรอกเงินที่เหลือเวียนมาใช้ไปหมดแล้ว จากนั้นจึงสืบไปที่บริษัทประกัน ก็พบว่ามีเงินจำนวนนี้อยู่จริง จึงสงสัยว่ามดโกหกทำไม เพราะตนทั้งรักทั้งไว้ใจ ทำไมถึงโกหกเรื่องเงิน
ก็ไม่ผิดค่ะแต่ว่า จะขยายผลมีใครร่วมไหมอะไรไหมอันเนี้ยหมวยรอดูอีกทีเพราะหมวยคิดว่าเขาเหตุการณ์เนี้ยเขาทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน ค่ะมันต้องมีคนที่ร่วมกันคิดร่วมกันทำ คนผิดไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน
คุณหมวยพูดเหมือนมันมีอะไรในใจที่ยังไม่เปิดเผย
ในตามที่หมวยคิด
กับเกี่ยวกับเรื่องตัวละครสำคัญในการก่อเหตุครั้งนี้เหรอ
ก็ มีค่ะแต่ว่าหมวยขอให้การกับตำรวจดีกว่าเพราะหมวยก็ให้การกับตำรวจไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูหลักฐาน แล้วก็รอดู ว่ามีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้อีกไหม ค่ะ
คู่คิดเขาที่ว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งสองเลยค่ะ
ทั้งสอง
ใช่ค่ะ มีอีกสองค่ะ
เรา ในฐานะคุณหมวยสนิทกับคุณต้นและคุณมดเนี่ยในฐานะเป็นผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะคุณมดเนี่ยคิดว่าคุณมดมีจิตใจที่ โหดร้ายอย่างนี้ไหมกับการที่สามารถจะดำเรื่องได้ใหญ่ขนาดนี้ได้
หมวยไม่คิดค่ะว่าเขาจะเป็นคนอย่างนั้นหมวยคิดว่าต้องมีคนยุยง แล้วเป็นคนที่ สนิทพอใกล้ชิดพอที่จะทำให้ที่มีน้ำหนักพอที่เขาจะเชื่อ แล้วโยงไปถึงการว่าวางแผนยังไงทำยังไงแล้วใครเพราะว่ามดจริงๆแล้วอ่ะมดไม่ค่อยได้รู้จักใครมากมาย มดเป็นคนทำงานเป็นผู้หญิงทำงาน เรื่องเกี่ยวกับพวกที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมดเขาจะไม่ค่อยยุ่งเลย ค่ะ
วางแผนเพื่อจะเอาอะไรเอาชีวิตแล้วจะสุดท้ายแล้วจะได้ผลประโยชน์อะไร
ก็เท่าที่หมวยทราบก็คือ คำแรกที่หมวยเคยถามที่ต้นเคยบอกกับหมวย ว่า ถ้าตาย ไม่ห่วงแล้ว เพราะว่ามีทำประกันไว้16 ล้าน อันนี้หมวยถามต้นต้นเป็นคนพูดเพราะหลังจากโดนยิงทีนี้หมวยเข้าไปถามมดโทรไปถามมด จริงหรือเปล่าที่ต้นบอกงี้ มดบอกว่าไม่มีหรอกเจ้ พี่ต้นตายก็ตายฟรี เงินที่ได้มาเงินน่ะมดเอาไปเวียใช้ในร้านหมดแล้ว ไม่มีหรอกเจ้หมวยก็เลยลองไปสืบมา กับบริษัทประกัน ให้คนไปสืบมาว่าเอ้ยเรื่องมันเป็นยังไงยังมีอยู่ไหม ทีเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเงินที่เวียมาใช้อาจจะเป็นเงินออมหรือเปล่าแต่ส่วนที่ประกัน16 ล้านน่ะยังมีทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นจุดสงสัยที่ทำให้หมวยคิดตั้งแต่แรกว่า มดโกหกเจ้ทำไม เพราะเจ้ทั้งรักทั้งไว้ใจ ต้นทั้งรักทั้งไว้ใจทำไมเรื่องเงินแค่นี้ถึงต้องโกหก คือเราถามเราไม่ได้ถามอะไรเราต้องการอยากรู้ความจริงว่าต้นมันไม่ห่วงครอบครัวแล้วจริงหรือเปล่า แค่นั้นเอง ค่ะอันนี้เป็นจุดเริ่มสงสัยเลยแล้วหมวยก็เริ่มหาข้อมูลเลยค่ะ ว่า ใครยังไงทำไม ค่ะ เพราะคำหนึ่งที่ต้นเคยพูดกับหมวยต้นพูดว่า ต้นพูดไม่ได้ ต้นเสียใจต้นพูดไม่ได้ พูดกับใครไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter